สวัสดีครับวันนี้คุณแม่สงัดจะพาทำขนมอะไรครับผม
ทำขนมกล้วยเจ้าค่ะ
ขนมกล้วยนะครับ
เจ้าค่ะ
ครับวัตถุดิบและส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบนะคะ มีกล้วยเนื้อกล้วยบดแล้วนะคะ
เนื้อกล้วยบดแล้ว
นี่นี่นี่เครื่องบดของมัน มันจะมีอันนั้นของมันอยู่แล้วเราก็เอาเนื้อกล้วยใส่ลงกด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 ลงนี่ไงก็
ปอกปอก
นี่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 อุปกรณ์ของเขา
เป็นเป็นชุดบดกล้วยโดยเฉพาะเหรอครับ
นะคะ นี่นี่แม่แม่บดเอาไปแล้วนะคะ
อ๋อก็เพื่อ
เอาเอาลูกกล้วยนี่ใส่หมุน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  กดลงไปเลยนี่นี่แม่บดเสร็จแล้วนะคะ
ครับ นี่เป็นเนื้อกล้วยที่บดแล้ว
นี่กล้วยบดกล้วยสุกบดเสร็จแล้วนะคะ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งหวีใช่ไหมครับ ในชามนี้
อันนี้มันกล้วยหวีเล็กก็สองหวี
สองหวีเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ที่เห็นในชามนี้คือสอง
อันนี้มันกล้วยลูกใหญ่เบลเลอร์เนี่ยมาให้ดูว่ามันสวย
นี่ลูกใหญ่ ก็คือใช้กล้วยวัตถุดิบตัวต่อไปครับ
ทีนี้ทีนี้อุปกรณ์ของมันที่จะต้องทำวันนี้นะคะ อืม คือแม่แม่จะทำแม่จะทำส่วนเดียว คือ มีแป้งมันสำปะหลังนี่หนึ่งในสี่ถ้วยนะคะ นี่หนึ่งในสี่ถ้วย
แป้งมัน สำปะหลังหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
นี่แม่เทลงเลยแล้วอันนี้มันเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
ทีนี้แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ถ้วยหนึ่ง
หนึ่งถ้วย
นะคะ เดี๋ยวแป้งข้าวเจ้า
แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า
แป้งแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยนะคะ
แป้งข้าวเจ้าก็หนึ่งถ้วยตวงเช่นกัน
แป้งข้าวเจ้าก็หนึ่งถ้วยตวงเท่าน้ำตาลนะคะ
ครับ ข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวง
ทีนี้แป้งเท้ายาม่อม นี่แป้งเท้านะคะ ชนิดผง
แป้งขาว
อันนี้มันทำให้ขนมนุ่มนะเจ้าค่ะใส่เงินสองถ้วยนะคะ
แป้งเท้า ครึ่งถ้วยถ้วย
ทีนี้หัวกะทิ
หัวกะทิ
หัวกะทินี่เดี๋ยวเราค่อยเติมไปเรื่อยๆไม่งั้น
หัวกะทิ
ถ้า ทีนี้เอาเนื้อ เนื้อกล้วยที่เราบดแล้วนี่นะคะ
เนื้อกล้วยที่บดแล้วนะครับ
ค่ะ
เนื้อกล้วยน้ำว้าที่บดละเอียดแล้วเนี่ย
จ้ะ กดเนาะกดเนาะ
ใช้การกด
ค่ะ
ถ้าไม่มีเครื่องกด ยีด้วยมือได้ไหมครับ
มันมีเครื่องกดก็ดีก็ได้หรือเข้าเครื่องปั่นก็ได้
ใช้มือยีเลยกันเนาะ
แต่แต่แม่เข้าเครื่องปั่นแม่สงสารมันเวลาล้างมันมันไม่หมดนะ
เราต้องผ่านต้องผ่านเครื่องปั่น
จะได้ ว่ามันติดเครื่องปั่น
ครับใช้กล้วย
นะคะ
ใส่ไปเรื่อยๆไหมครับด้วยไงครับ
มันส่วนของมันได้แล้ว เอา นี่
กล้วยเมื่อกี้กี่ถ้วยตวงนะครับ
สองถ้วยค่ะ
กล้วยสองถ้วยตวง
ทีนี้เอาหัวกะทิลง
แล้วก็หัวกะทิ
หัวกะทินี่ยังไม่ยังไม่เอานี่เอาแค่ครึ่งถ้วย ความจริงเราอยากให้มันอร่อยมากๆเลยแต่ว่าแต่ว่าในสูตรเขาไม่มีแต่หัวกะทินี่คือแม่คิดเองทำเองแล้วขนมมันอร่อย ค่อยๆคนนะคะ อย่าผลีผลาม ค่อยๆคน เพื่อเพื่อให้เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ย เนื้อ เพื่อให้เนื้อกล้วยเนี่ย มันไป มันมันมันไป มันไปคลุกเอาแป้งนะคะ ทีละนิดละนิดเนี่ยดูดูน้องอ้อดู ดูเห็นชัดไหม เห็นไหมมันไปเกาะออกมาเรื่อยเห็นไหม
เห็นจะเห็น
เห็นหรือยังคะ
ครับ
เนี่ยอย่าผลีผลามนะถ้าผลีผลามแล้วมันจะเป็นก้อน เนี่ย เดี๋ยวมันก็ค่อยๆ เอออันนี้อันนี้มันเหลือ
กดไป
คนไปด้านเดียวนะคะ อย่าคนกลับไปกลับมา ถ้าคนกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะเป็นก้อน เราก็คลุกเกลือแล้วนะเจ้าคะคลุกเกลือพอกร่อย
มะพร้าวขูดคลุก
ๆคลุกเกลือพอกร่อยๆนะคะ
เกลือ
เดี๋ยวแม่จะเอาแสดงวิธีห่อสัก สองสามห่อพอเข้าใจก็ได้ก็เท่านั้นแหละ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการห่อครับ
แต่แต่มันรู้สึกว่าเหมือนจะเหลวนะแต่ว่าเวลานึ่งขนมออกมาแล้วเนื้อขนมมันนุ่มพอดี นี่ค่ะ ทีนี้ โรยหน้าด้วยมะพร้าวนะคะเวลาเราห่อเราก็ให้ให้ก้นมัน กว้างกว่า ให้ก้นมันกว้างกว่า ขนมสอดไส้นะคะ ขนมสอดไส้นี่เราให้ห่อเล็กแต่อันนี้นี่นี่ทรงมัน ดูสิ ทรงมันจะกว้างกว่า นี่ดูดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราห่อสักสี่ห้าห่อแล้วก็ไปยกอันนั้นมาแก้เลย อันนี้แม่ไม่เอาไม้กลัดนะพ่อเอาไม้กลัด มันกลัดหอมไม่สวย
อันนี้เป็นกลัดแบบไฮเทคครับลูกสเตปเปิล
อ่าแต่ว่าแต่ที่จริงแล้ว
ตอนรับประทานก็ระวังกันหน่อยครับ
ที่จริงๆแล้วเราก็ต้องเอาไม้กลัดนั่นแหละ
จริงๆควรใช้ไม้กลัดนะครับ
ให้ให้ให้ก้นมันกว้าง ถ้าก้นแคบเนี่ยมันขนมสอดไส้ อันนี้แกะออกมาแล้วมันก็สวยไปตาม เรื่อง อีกหัวหนึ่ง มะพร้าวอ่อนพอดีพอดี เอาสาธิตแค่นี้พอเนาะ
ครับ ตามสัดส่วนเมื่อกี้ถ้าทำแล้วจะได้ประมาณกี่ห่อครับ
น่าจะถึงประมาณสี่สิบห่อ
เหรอครับ
ค่ะ
สี่สิบห่อหมายถึงกล้วยหมดนี่เหรอครับ
สี่สี่สิบห่อเนี่ยค่ะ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 
เหรอ แล้ว การเติมแป้งจากกล้วยเมื่อกี้ก็คือทำตามแบบนั้นไปเรื่อยๆเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อที่ว่ากล้วยแล้วก็เป็นแป้ง
จ้ะแต่นี้แม่ทำให้ดูส่วนเดียว
เป็นอัตราส่วน ทำให้ดูหนึ่งส่วนอ๋อหนึ่งส่วนก็จะได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ด
ก็ยังไม่หมดนี่คะยังยังมีอีก
ห่อได้มากกว่านี้เนาะอ่ะ ตอนนี้สมมติว่าเราได้ทำการห่อจนครบหมดแล้วนะครับเราจะต้องนำไปนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ระยะเวลาในการนึ่งเท่าไหร่ครับ
หนึ่งยี่สิบนาทีค่ะ
นึ่งยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยว ขั้นตอนการนึ่งสำหรับคลิปนี้จะขออนุญาตข้ามไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเราขอข้ามไปดูหลังจากการนึ่งเสร็จแล้วเลยนะครับ
ครับ อืม
หลังจากทำการนึ่งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบนาทีค่ะ
หลังจากทำการนึ่งยี่สิบนาที
น้ำเดือดน้ำเดือดแล้วค่อยจับเวลาค่อยตั้งนะคะ
ครับผ่านการนึ่งยี่สิบนาทีนะครับมาชมกันครับหลังจากนึ่งแล้ว ครับ นี่เย็นลงแล้ว ครับ หลังจากผ่านการนึ่งยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูขนมกัน
อ๋อมันยังไม่ทันเย็น
ครับ
ยังไม่ทันเย็นดีนะ
ยังไม่เย็นนะครับ
แต่เนื้อขนมก็นุ่ม
ยังอุ่นๆอยู่ ครับ ขนมก็จะออก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆจากผมและคุณแม่ในตอนต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Inaudio. Inaudio.